เนื่องจากมีคนขอให้ผมทำเกี่ยวกับ SCP หกสิบเจ็ด เยอะมาก เพราะตอนนี้มันเป็นกระแสอยู่ และใช่ฮะ วันนี้ผมจะมาทำสรุป SCP หกสิบเจ็ด กันครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเด็กคนหนึ่งกลายมาเป็น SCP หกสิบเจ็ด ได้ยังไง ซึ่งผมไปหาข้อมูลทั้งหมดเท่าที่เจอ แล้วผมจะเอามาสรุปให้ฟังกันนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยฮะ คือผมคิดว่าเพื่อนๆ น่าจะได้เห็นมีมนี้มาจาก TikTok บ้างอะไรบ้าง และน่าจะเคยได้ยินเกี่ยวกับมีม หกสิบเจ็ด มาเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมล่ะฮะ คือถ้าจะให้สรุปสั้นๆนะครับ มีมนี้มาจากเพลงที่ชื่อว่าดูดดูดของแรปเปอร์ที่ชื่อว่าสกิล่าที่ออกมาในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ และเพลงนี้สกิล่าได้พูดว่า หกสิบเจ็ด ออกมานั่นเอง และถ้าถามว่าทำไมต้องเป็นเลข หกสิบเจ็ด ใช่ไหมล่ะครับ คำตอบก็คือแรปเปอร์คนนี้เขากำลังพูดถึง หกสิบเจ็ด Street ในชิคาโกนั่นเองครับ และหลังจากนั้นเลข หกสิบเจ็ด ก็คือกลายเป็นกระแสระดับหนึ่งเลย คือทุกคนพูดถึงเลขตัวนี้ โดยเฉพาะผู้ใช้ TikTok และ Instagram ที่เอาเลข หกสิบเจ็ด นั้นมาเชื่อมโยง กับนักบาสเกตบอล เอ็น บี เอ อย่างลาเมโลบอลที่มีส่วนสูง หกจุดเจ็ด นิ้วพอดีครับ หลังจากนั้นพอมันเป็นมีมอะนะฮะ ก็ขำๆกันไปสักพัก คนก็เริ่มทำ TikTok และ Instagram Reel ที่เกี่ยวข้องกับเลข หกสิบเจ็ด เอาง่ายๆ แค่ป้ายถนนที่เขียนว่าเลข หก กับเลข เจ็ด ก็กลายเป็นเรื่องขำๆได้แล้วฮะ บางคนได้คะแนนสอบที่ หกสิบเจ็ด คะแนนพอดี มันก็กลายเป็นมีม หกสิบเจ็ด ได้ ตัวอย่างเช่นคนหนึ่งจะบอกว่าเขาได้คะแนนสอบ หกสิบเจ็ด จาก หนึ่งร้อย มันก็กลายเป็นมีมได้ฮะ เอาเป็นว่าอะไรก็ตามที่พอเป็นเลข หกสิบเจ็ด มันก็เลยกลายเป็นมีมนั่นแหละฮะ อารมณ์เหมือนกับช่วงหนึ่งที่เลข หกสิบเก้า กลายเป็นมีมทะลึ่งในไทยนั่นแหละครับ แต่อันนี้ไม่ได้มีความทะลึ่งใดๆทั้งสิ้น ก็แค่นักร้องแรปเปอร์พูดถึงเลข หกสิบเจ็ด นั่นเอง แล้วเด็กคนนี้กลายมาเป็น SCP หกสิบเจ็ด ได้ยังไงน่ะหรอ ทุกอย่างเกิดขึ้นในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า ระหว่างที่กล้องจาก Channel Cam Wider กำลังถ่ายการแข่งขันของทีมบาสเกตบอลอยู่ และพี่แกดันแพนกล้องไปหาเด็กผิวขาวผมบลอนด์ฟู และจู่ๆเขาก็ตะโกน หกสิบเจ็ด คลิปของเด็กคนนั้นก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่ว TikTok ในเดือนเมษายน และคนเรียกเขาว่า หกสิบเจ็ด เฉย แถมทรงผมของเขายังได้รับฉายาว่า Ice Cream Haircut อีกด้วยฮะ แต่แล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ได้มีคนตัดต่อคลิปนี้ ให้เด็กคนนี้กลายเป็นสัตว์ประหลาด และกลายเป็น SCP เฉยฮะ โดยพ่อหนุ่ม หกสิบเจ็ด ก็ได้กลายมาเป็น SCP หกสิบเจ็ด ในช่วงประมาณเดือนสิงหาคม การตัดต่อเริ่มหมุนเวียน ที่หน้าของเด็ก หกสิบเจ็ด ถูกบิดเบือน ให้ดูหน้าขนลุก ด้วยดวงตาสีฟ้าเรืองแสง ปากที่อ้าโหว่ใหญ่ หรือบางครั้งก็จะเป็นขาวดำเหมือนสิ่งมีชีวิตยักษ์จากอวกาศ คนเปรียบเทียบกับ SCP ศูนย์เก้าหก หรือ SCP หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง และนั่นคือที่มาของ SCP ศูนย์หกเจ็ด ครับ โอเคครับ จบช่วงแรกฮะ ถัดไปคือช่วง สอง คือพลังของ SCP หกสิบเจ็ด และประวัติของ SCP หกสิบเจ็ด ต่างๆ ครับ แต่ก่อนจะไปฟังสรุปกัน ผมขอกราบเพื่อนๆงามๆ และขอฝากสปอนเซอร์ที่ทำให้เราไปกันต่อได้ด้วยครับ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือและเกมออนไลน์ที่ไว้ใจได้ ตอนนี้เขามีโปรเติม Robux ลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถูกกว่าเติมเองกว่า หกร้อย บาทเลยครับ การันตีให้เลยว่านี่คือโรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยแน่นอน ไม่มีโดนแบน ไม่มีโรพิษ แถมเขายังมีโค้ดไอเทมพิเศษ ไอเทมเด็ดๆจำหน่ายด้วยนะ ของดีของ limited หาที่อื่นไม่ได้ง่ายๆแล้วแหละครับ ไปจัดกันได้เลย และนอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกเพียบ ทั้ง อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี และอีกหลายๆเกมเลยครับ บริการไวใส่ใจลูกค้า ทักเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิป ไปเติมกันเยอะๆนะเมียว ผมต้องบอกงี้ก่อนว่า ตัวของ SCP หกสิบเจ็ด จริงๆ แล้วไม่อยู่แล้วนะครับ โดยตัวของ SCP หกสิบเจ็ด จะมีชื่อว่า The Pencil ซึ่งเป็นปากกาฮะ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่รู้ว่าโดนเด็กจากไหนไม่รู้ มาเบียดออก ถ้าผมเป็น SCP หกสิบเจ็ด นะ ผมคงปวดหัวน่าดู และใช่ฮะ ด้วยพลังแห่งโลกอินเทอร์เน็ต ก็ทำให้พ่อหนุ่มคนนี้กลายเป็น SCP หกสิบเจ็ด แทน SCP The Pencil ไปเป็นที่เรียบร้อยครับ และแน่นอนครับว่า ไม่ว่าเจ้าตัวจะยินยอมหรือไม่ ตัวของน้องก็ได้กลายมาเป็น SCP หกสิบเจ็ด เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงเนื้อเรื่องทีหลังนะครับ เอาเป็นว่า SCP หกสิบเจ็ด มันดังและเป็นกระแสมากจนกระทั่ง ในปัจจุบันได้มี Analog Horror เกี่ยวกับ SCP หกสิบเจ็ด ตัวใหม่ ซึ่งในปัจจุบันตัวของ SCP หกสิบเจ็ด ไม่ได้มีการมโน โดยจากคลิปต่างๆ และจากการกล่าวกันของชาวเน็ต ตัวของ SCP หกสิบเจ็ด มีพลังระดับจักรวาลครับ สามารถถล่มโลกทั้งใบได้ และมีหลายร่างด้วยฮะ โดยในปัจจุบันตัวของ SCP หกสิบเจ็ด จะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเด็กที่เป็นต้นฉบับแล้วครับ และจะได้ชื่อเรียกว่าเมสันซึ่งเอาจริงๆ ผมก็ไม่คิดว่าโลกอินเทอร์เน็ตจะไปได้ไกล และไวขนาดนี้ ถัดมาคืออีกหัวข้อหนึ่งที่หลายคนเป็นห่วงมากครับ เพราะว่าตัวเจ้าของคลิป หรือว่าน้องคนนี้เป็นผู้เยาว์หรือยังเด็กอยู่เลย จะเป็นอะไรหรือไม่ทางด้านจิตใจ ผมก็ได้ไปค้นหาข้อมูลมาและพบว่าเด็กคนนี้ชื่อมาเวลิกเทเวเลียน และความรู้สึกของเขาเกี่ยวกับการไวรัลจากการสัมภาษณ์ที่หาได้ในรายการต่างๆ มาเวลิกดูเหมือนจะไม่แปลกใจ หรือไม่กังวลเกี่ยวกับชื่อเสียงที่ไวรัลของเขา และยังหัวเราะเมื่อผู้ดำเนินรายการ ถามเขาว่าครั้งสุดท้ายที่เขาพูดว่า หกสิบเจ็ด คือเมื่อไหร่ แม้ว่าคนอื่นๆจะเริ่มรู้สึกสงสารเขา แต่จากการสัมภาษณ์ที่พบ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้รับผลกระทบมากนะครับ ก็นับว่าโชคดีไปฮะ ที่ตัวของเด็กเขาไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะมันมีเคสมากมายในอดีตที่ตัวของเด็กไม่ได้ต้องการที่จะมีชื่อเสียง แต่กลับมีชื่อเสียงครับ และบางคนถึงกับโดนบูลลี่ที่โรงเรียน ผมก็หวังว่าน้องมาเวลิกจะไม่ได้เป็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ และในเคสนี้ก็ดูเหมือนจะไปได้ด้วยดีครับ ทางพ่อแม่ของน้องเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับที่น้องกลายเป็นไวรัลในโลกอินเทอร์เน็ต โอเคครับ ก็หมดไปแล้วนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ข้อมูลกันครบถ้วน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ